ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังถึงคลิปนะครับ และก็คนเสื้อแดงทุกคนนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนกาดทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ ใช่ ผมอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากพวกมวลชนก็จริง แต่ใจจริงแล้วผมไม่อยาก ให้พวกท่านมาช่วยอะไรผมเลยมากหรอกครับ คืออยากบอกว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องอยู่เรื่องนึงว่า พวกเราอ่ะ เดือดร้อนกันมากและพวกกาด แล้วทุกคนที่เขาเคยตกทุกข์ได้ยากเนี่ยตรงเนี้ย เขาพูดผมฟัง ว่า บางทีพวกเราไปสู้อ่ะถามจริงเหรอพวกเราไปสู้เพื่ออะไรกัน เพื่อประชาธิปไตยใช่ไหม แต่ ผมดูแล้วขนาดผมติดคุกมาเนี่ยเมื่อก่อนใช่ผมอาจจะ มีชีวิตที่เสรีแล้วสวยงาม เป็นดีเจเป็นอะไรเงี้ยแต่ที่บอกมาสู้ ไม่ใช่ว่าผมบอกมาสู้ ให้ท่านทักษิณนะ ผมมาสู้เพราะมันไม่ถูกต้อง แต่ท่านทักษิณเนี่ยก็มีส่วนมั่งคือส่วนที่เขาอ่ะทำให้ประเทศชาติอ่ะ เจริญขึ้น ท่านทักษิณไม่ใช่ญาติผมก็จริงแต่ว่าเขาทำให้ บ้านเมืองมันดี คนชาว ชาวบ้านรากหญ้าอย่างพวกเราอ่ะ ก็ได้รับ ก็ได้รับผลดีไปด้วย ลืมตาอ้าปากได้ แต่หลังจากที่ผม มาต่อสู้มาต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับคดีการเมืองเนี่ยผมอยากถามพวกท่านหน่อยนะว่า พวกท่านที่เป็นคนที่รักอุดมการณ์ด้วยกันอ่ะ อยากอยากถามหน่อยนะว่าการที่เราไปร้องเรียกเงินน่ะ แล้วไม่ได้เรียกร้องนะครับไม่ใช่หาว่าคนเสื้อแดงเรียกร้องหาเงินไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านไม่เอ่ยปากหรือว่าถ้าไม่ให้ผู้ใหญ่ใครบางคนน่ะไปเอาเงินเนี่ย ผมถามหน่อยพวกผมก็ไม่ได้ ว่าเลยนะครับแต่เพียงอยากถามว่าท่านให้มาเอง และสิทธิของพวกมวลชนเสื้อแดงทุกคนทั่วประเทศเนี่ยหรือว่ากาดเนี่ยที่เขาได้ ที่เขาได้รับไปแล้วว่าผมก็ดีใจ แต่ผมอยากถามท่านนิดนึงนะว่าผมอยากถามพวกคนทั่วประเทศหรือว่าคนเสื้อแดงทุกคนนะว่าอยากถามหน่อยไอ้การที่ผมติดคุกมาเนี่ย ลำบากไหมลำบากลูกเมียผมก็หาย แล้วใครอยากรู้ว่าผมเนี่ย เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย ไม่ ผมมีหลักฐานทุกอย่าง มีอะไรทุกอย่างแต่ผมถามแต่ว่าสังคมคนเสื้อแดงเนี่ยผมอยากรู้นะว่า ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องมีคนที่ไม่ดีอยู่ในคนเสื้อแดงด้วยมาหาผลประโยชน์กันเพราะอะไร และอยากถามคนเสื้อแดงว่าทุกคนทั่วโลกนะเขาได้ดูคลิปนี้นะครับอยากถามว่า ท่านสู้เพื่อเขาอ่ะเขาเคยดูแลเราไหม พวกแกนนำเคยดูแลเราไหม เคยเห็นเราลำบากไหม เหมือนผมที่ผมไปกับพวกมวลชนจังหวัดเนี่ยเมื่อไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย บางคนขัดแย้งกับผมเรื่องเออว่าไปออกสื่ออะ ระวังพวกการนำไปหักหน้าการนำ นาทีนี้พวกเราไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แล้วคนที่ได้คนที่มีมอบหน้าที่จากท่านทักษิณมาโดยตรงอ่ะที่เอาเงินมาแจกจ่ายอ่ะ ใช่ผมบอกว่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่จ่ายแต่คุณจ่ายแต่คุณจ่ายนู่นจ่ายนี้มั่ง แล้วพอใครไปเรียกร้องอะไรอ่ะ แล้วคุณให้แล้วเขาให้เอกสารคุณไปเนี่ย คุณก็ไม่เคยติดต่อเขากลับมาเลยอ่ะคุณเมย์ ผมจะบอกคุณเมย์นะว่า คุณแจ้งความผมคุณแจ้งเลยและอยากให้คนทั่วและอยากให้คนเสื้อแดงทั่วได้รับรู้นะว่าผมโดนคุณเมย์แจ้งความเรียบร้อยแล้วว่า หมิ่นประมาทเขาเพราะอะไรครับ ถึงแม้ว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่ญาติผมแต่เขาเป็นคนอุบลการคนเดียวผม เขาโดนอย่างเงี้ยเขาไปเรียกร้องคุณกี่ครั้งแล้วคุณก็ไม่ใส่ใจเขา และผมนี่แหละครับที่ขอเป็นตัวแทนกับกาทุกคนไม่เคยกลัวอำนาจมืด กฎเกณฑ์ผมมีอยู่ข้อเดียวว่าอย่าหังอย่าหักหลังกัน ให้เงินเล็กน้อยแต่ตอนนี้ พวกผมบอกตัวแล้วว่าพวกผมจะขอลุกขึ้นสู้เพื่อมวลชนเสื้อแดงทุกคน และแกนนำอ่ะ พวกท่านดูเอาแล้วกันนะเวลาเขา มีตำแหน่งตำแหน่งกันน่ะเขาเคยมาใส่ใจเราไหม เขาเคยดูเราไหม ทุกวันนี้ผมไปสมัครงานไหนก็ยังสมัครไม่ได้มันมีตาบาปแล้วก็ผมขอบอกเลยว่าผมเคยมีคดีที่เรื่องลักทรัพย์นะแต่ผมคดีที่ตอนนั้นอ่ะมันล้างมลทินไปแล้ว ตั้งแต่ปีห้าสิบ ล้างล้างไปหมดแล้วแล้วผมก็ไปเช็คเอาหมดแล้วว่าผมได้โดนคดีเสื้อแดง แล้วจะถามท่านหน่อยท่านลำบากกันขนาดเนี้ย ท่านยังต้องเกรงใจพวกแกนนำเหรอและตอนเนี้ยคือผมกำลังตามล่าหาความจริงเรื่องเกี่ยวกับเมย์ หรือว่าไอเมย์อียูเนี่ย ว่าทำไมท่านทักษิณมอบหมายให้มาจ่ายเงินเยียวยาให้กับพวกมวลชนพวกกาดทำไมได้มั่งไม่ได้มั่งไม่ใช่ว่าผมบอกว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าพวกคุณไม่ได้ทำกิจกรรมคุณทำกันแต่คุณอย่า คุณอย่า มาใช้อ้างนู่นอ้างนี่หลักเกณฑ์ของหลักเกณฑ์ยังไง คนพวกนี้เขาเขาหลักเกณฑ์ทุกคนนะครับติดคุกทุกคน แล้วจะบอกถามคุณว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พวกคนเสื้อแดงทุกคนที่ดูในคลิปนี้ครับให้ดูดีนะครับว่า นี่คือใบนะครับ นี่คือใบจาก คำพิพากษานะครับ นี่คือใบ นี่นี่คือใบคำพิพากษา นะครับ แล้วนี่คือใบจับกุมผม ใบจับกุมผมนะครับอยากให้ อยากให้ท่านดูนะครับนี่ นี่คือใบจับกุมผม นี่คือชื่อผมครับ ชื่อกิตสันครับ แล้วก็นี่คือใบปล่อยตัวของผม ผมโดนคดีพรบฉุกเฉินนะครับ นี่ขอให้ท่านดูนะครับนี่คือใบ ใบปล่อยตัวธัญญะ ก็อยากถามท่านหน่อยนะ เงินอ่ะ ใครๆก็อยากได้ แต่แต่พวกเราอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาเรียกร้องเรื่องอะไรมากมายเลยนะอยากให้พวกคุณนะที่บอกว่าเป็นคนเสื้อแดง เป็นคนเสื้อแดง สู้กับ สู้กับมาร์คมาร์คมาร์คเนี่ย นี่เหรอครับนี่คุณสู้เหรอนี่คุณสู้ยังไง ใครบอกตัวยังไม่แตกแยกแล้วคุณอย่าเอาความแตกแยกมาอ้างผมรู้หมดแล้วแล้วว่ามันมันมันแตกแยกเพราะว่าผลประโยชน์ของพวกคุณนี่แหละ มวลชนที่เขามาสู้อ่ะเขาต้องมาตายเขาต้องมาติดคุกเหมือนอย่างอย่างผมเนี่ย เขาเดือดร้อนแค่ไหน อืม คุณเคยรู้มั้งไหมว่าพวกคุณอยู่ได้ บนหลังเลือดเขา บนหลังเลือดแล้วก็บน บนบนความทุกข์ของเขา ผมบอกตัวนะว่าผมเห็นใจเขา เห็นใจทั้งทั้งทั้งที่ผมจะไม่มีกินแล้วแต่ผมก็ต้องช่วยเขาก่อน เพราะเขาเป็นคนเพราะเขาเขาเป็นคนอุบลการกับผม อยากให้คนเสื้อแดงเห็นใจพวกเขาแล้วเห็น เห็นใจพวกผมด้วย พวกเราไม่อยากขออะไรมากหรอกครับ อยากให้ท่านคิดเยอะ คิดกันนานๆ คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเป็นเป็นธรรมนะครับกับพวกคนเสื้อแดงกันเองแล้วผมว่างานนี้นะครับ จะไม่มีใครขอสู้พวกท่านแล้ว ใช่บางทีผมไปเจอกันนะลูกบุรีบอกว่าเออเนี่ยทำไมต้องมาเรียกร้องเงินอ้าวใช่ผมไม่เคยเรียกร้องเงินแต่ว่าในเมื่อท่านให้มาแล้วอ่ะ เรามีสิทธิ์ต้องทวงดิ ท่านท่านเป็นหัวหน้าการท่านบอกเออต้องเสียรถเสียอะไรอ่ะเขาใช่ถูกต้องไง ขนาดท่านยังพูดตัวเองเลยว่าท่านยังมาเสียโน่น คือท่านไม่เรียกร้องก็เรื่องของท่าน เออใครก็ตามพูดแบบนี้กับพวกมวลชนเสื้อแดงเนี่ยผมรับไม่ได้ และผมจะไม่ยอมหยุดยอมเรื่องนี้เด็ดขาดผมจะขอความเป็นธรรมให้กับพวกคนเสื้อแดงทุกคน ที่ได้รับความเดือดร้อน และอยากบอกพวกท่านด้วยนะว่า พวกผมรู้สึกว่าพวกแกนนำไม่ได้ใส่ใจพวกท่าน อยากอยากถามคนเสื้อแดงว่าบางคนออกมาแถลงข่าวเอ๊ะบางคนออกมาต่อต้านเรื่องเงินเยียวยาเรื่องอะไรเงี้ยไปด่ากันนะก็หาว่าเขาเสื้อเหลืองเสื้อแดง พวกมึงคิดอะไรกันอยู่วะถามจริงพวกมึงบอกว่าเป็นคนเป็นคนอุดมการณ์ด้วยกันอ่ะ แล้วก็อยากให้คุณเมย์ รู้นะว่าพวกกู คนอย่างพวกกูไม่เคยกลัวอย่างกลัวพวกมึงเด็ดขาดแล้วก็ไปบอกไอ้เป้ด้วยนะไอ้เป้พลังเก้านะครับที่มันอ้างอ่ะว่าเป็นพลังเก้าอ่ะมันด่ามวลชนนะครับมันด่ามวลชนเสียหายหมดเลยแล้วก็ด่าพวกกาดด้วยแล้วตอนนี้พวกผมได้ ได้รวมตัวกันแล้วว่าจะล่อมันอยู่เนี่ยครับ มึงด่าเขาทำไมนี่มึงบอกเป็นกาดคนเสื้อแดงอ่ะ มึงด่าเขาไปทั่วเลยอ่ะ นี่เหรอมึงมึงเรื่องเงินมันเท่าไหร่กูถามจริงเหรอ แล้วขอให้คนเสื้อแดงออก ผมอยากนัดเจอคนเสื้อแดงทุกคนแล้วก็พวกกาดที่ยังไม่รับเงินเยียวยาจากเมย์ทุกคนมาเจอผมได้ไหมผมขอสู้ครั้งสุดท้ายและจะสู้ให้สุดตีเลยครับ แล้วผมจะไม่ขอกลัวอำนาจมืดแล้ว อยากฝากเสียงนี้ไปถึงท่านผู้ใหญ่ที่อยู่เมืองนอกทุกคน แล้วแล้วผู้ใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทยทุกคนขอให้ท่านจงจำไว้นะครับว่าพวกเขามาสู้เพื่ออะไร เพื่อความถูกต้อง แต่ในเมื่อเขาเดินแบบนี้ ผมว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาแล้วนะ มันน่าอายเสื้อเหลืองนะน่าอายพวกหน้ากากขาวนะที่พวกเราแม่งมาตีเอง เพื่อเพราะว่าผลประโยชน์ นี่มันใช่เหรอผมถามหน่อยครับ ถามพวกท่านหน่อย นี่มันใช่เหรอที่พวกเราต้องมาสู้ๆเองเพื่อเพราะว่าไอ้คน คนแค่กลุ่มเดียวเอง แล้วงานนี้ผมจะขอนัดรวมมวลชน อีกครั้งหนึ่งครับ ให้เอามาผมที่สื่อมวลชนหน่อย แล้วทีนี้จะได้ฉีกหน้ากากคนบางคนด้วยอำนาจมืด อย่ากลัวครับท่านในเมื่อพวกท่านมาสู้กับทหารได้ขนาดแค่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 อิทธิพลแค่นี้ กฎหมายบ้านเมืองมีนะครับ ให้คุณโอ๊บรู้ให้คุณทักษิณรู้ว่าพวกเราเดือดร้อนกันจริงๆพวกเราไม่ใช่มาสร้างภาพ ถูกไหมครับพวกเราไม่ได้สร้างภาพพวกเราอ่ะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ ไอคนที่มาเป็นแกนนำทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนนำที่ไหนก็ตามไม่ว่าเป็นตามคลื่นอะไรเงี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วผมให้ให้แค่ห้าสิบ หาหาผลประโยชน์กับคนเสื้อแดงมั่ง ร้อยสิบนะแต่ มีดีไม่ใช่ว่าผมเหมานะมีดีมันมีครับแต่เหี้ยก็เยอะ ผมอยากให้ท่านอ่ะคิดเยอะๆถ้าจะสู้ต่อไปนี้ผมขอสู้เพื่อเพื่อภาคประชาชนแล้วทุกวันนี้พวกกาก็โทรมาหาผมหลายคนแล้วแล้วก็พวกมันชนโทรหลายคนแล้วเมื่อไหร่จะรู้วิธี รู้แล้วครับไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้จะรวมตัวกันใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วเราจะไม่สู้เพื่อแกนนำอีกแล้วเวลาแกนนำมันรวยมันมีเงินมีทองมันเคยเห็นเราไหม พวกเราตายนะครับ คนคนเราได้อย่างเราเราตายไม่รู้เราจะสู้เพื่ออะไรแต่เราสู้เพื่อท่านทักษิณแต่ว่าอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะมันเหมือนเราโดนรังแกตัวเองอ่ะมาตัดมาตัดตอนเงินยาวๆอย่างเงี้ยอยากให้พวกท่านอ่ะ นอนคิดกันเยอะ คิด คิดให้ดี ถ้าสู้กับพวกไอ้มาร์กอ่ะมันไม่ยากหรอกพวกเราสู้อยู่แล้ว แล้วเราสัญญากันแล้วว่าเราจะไม่หักหลังคนเสื้อแดงกันเองแต่คนเสื้อแดงตอนนี้กำลังโดนไอ้ผู้ใหญ่บางตัวกำลังหักหลังกันเองแล้ว อืมนี่มันไม่ใช่นะแล้วใครออกมาพูดก็หาว่าเขาไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่เสื้ออะไร นี่มันไม่ใช่นะครับผมว่านะ นี่มันตัวเหี้ยอีกนะ ไปด่าเขาตรงข้ามโคมคมโคมแต่ไปแล้วแม่งเสร็จจะฆ่ากันเองแล้วล่ะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับผมอยากให้พวกท่านอ่ะฟังเบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เก้า เก้า สาม ใครอยากใครอยากรู้ข้อมูลลึกๆกว่านี้นะ ให้มาถามผมได้เบอร์นี้แต่ก็ไอตัวเหี้ย ไม่ไม่ว่าเป็นไอเมย์เป็นอะไรนะ ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งสมุดมาขู่กูนะกูไม่ได้กลัว แล้วกูจะเอาเป็นทำให้แล้วประชาชนอย่างพวกกูเลยแหละจะจะจิกหน้ากับพวกมึงเองกูไม่กลัวหรอกครับในเมื่อมึงบอกว่ามึงสู้เพื่อท่านทักษิณแต่มึงไปเอาแต่มึงอะไรก็ไม่รู้คนเขาไปเรียกร้องเงินเยียวยาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาไปเรียกเขาโทรหาคุณคุณก็ไม่รับสายคุณกล้ามาเจอพวกเขาไหมล่ะคุณกล้ามาเจอกับพวกผมไหมล่ะแล้วมานั่งคุยกันไหมล่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นจริงแล้วไปบอกว่าแล้วก็ส่งแล้วส่งไอ้เป้มาทำไมคิดเสียไอ้เป้ผมมีหมดแล้วนะ ไปบอกว่าพวกผมไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่กาดแล้วไอ้กระต่ายที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ คู่กับเมย์อยากเข้านะไอ้เป้ปะคือปากเสียงเมย์หามึงด้วยนะ ถ้ามึงเจ๋งจริงมาเจอพวกกูหน่อยดิ พวกกาดเขารอรับมึงอยู่เนี่ย มึงบอกว่ามึงเป็นคนแล้วคนรักเสื้อแดงมึงพอมึงได้เงินพอมึงได้เงินผมจะมาจากมันอ่ะมึงไม่ได้เหลียวแลพวกมึงพวกกูกันเลยแต่มึงกลับมาด่าซ้ำพวกกูอีกนะ กูจะบอกให้นะ คุณเมย์มึงฝากบอกไปมันด้วยนะ ปะไว้ออมด้วยนะว่า ขอให้มึงฟังคำที่พูดนะว่าเดี๋ยวมึงจะเหยียบในผืนแผ่นดินคนเสื้อแดงไม่ได้เดี๋ยวมึงจะโดนส้นตีนพวกเขา คลิปมึงกับกูมีหมดแล้วนะเสียงมึงมึงกูมีหมด อย่าลืมนะครับอย่าลืม พวกเราจะสู้กันนี้พวกเราไม่สู้พวกมึงหรอก ก็จะบอกให้คนเสื้อแดงทั่วประเทศฟังแล้วแล้วทุกคนฟังนะว่า พวกเราจะรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวบอกเวลาแล้วผมจะบอกให้ว่าเวลาไหนหรือว่าโทรมาตามที่ผมบอกและขอให้คนเสื้อแดงทั่วประเทศที่ ที่อยู่ยุโรปหรือว่าอยู่อังกฤษเนี่ย ให้ฟังตรงนี้ด้วยนะพวกเราอ่ะโดนคนกลุ่มนี้รังแกซะแล้ว โดนเอาเปรียบ เดี๋ยวก็รู้ว่านรกหรือสวรรค์ พวกผมหาความตายไปแล้ว ก่อนกูตายกูขอเอาความจำให้คนเสื้อแดงทุกคนผมจริงใจทุกคน ผมเคยออกสื่อด้วย ที่ผ่านมามีกับมวลชนผมโดนใส่ร้าย โดนทุกอย่างเลยหาว่าผมไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่กาดทั้งที่ผมเอาหัวหน้ากาดมาแล้ว แล้วใครอยากฟังที่เขียงที่ผมคุยกับต่างประเทศนะเดี๋ยวผมมาให้ฟังตอนที่มานั่งแถลงข่าวเจอกันนะ ขอให้ทุกท่านน่ะ สู้เพื่อตัวเองนะอย่าไปสู้พวกมันดูดิครับข้าไอ้พวกแกนั้นไม่มีพวกเราแบบพวกมันโดนยิงตายตั้งแต่ตรงราชประสงค์แล้ว นี่พวกเราต้องมาตายต้องมาหลุมตายเลิกอะครับ เลิกงมงายทีผมเป็นกาผมรู้เลิกงมงาย พวกท่านอาจจะไม่โดนของโทษเหมือนผมพวกท่านไม่รู้หรอก พวกกาเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่เอาแล้วครับกับพวกแกนนำเขาจะเป็นกาอิสระแล้ว เขาไม่เอานะครับพอได้ดีได้ดีกันลืมเขานะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากถึงถึงขั้นแสดงว่าผมขอนัดรวมพลคนนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลนี้ก็โทรตามเบอร์ที่ผมบอกนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เก้า เก้า สามนะครับแล้วอยากให้คนทั่วโลก แล้วรู้ว่าให้ให้กำลังใจผมด้วยถ้าอยากรู้อะไรข้อมูลจริงๆให้โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจะให้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงชื่อนี้ไว้ให้นะครับอ่าชื่อเบอร์โทรไว้ให้ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ให้ท่านดูแบบเต็มๆนะว่าพวกเราอ่ะเดือดร้อนกันจริง ผมถามหมดแล้วว่ามีใครบ้างที่ยังไม่รับเงินเขาบอกว่าแจ๊กอะเดือดถูกต้องแล้ว เดินมาถูกต้องแล้ว แต่ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ ทำไมต้องกลัวแกนนำด้วยไม่ต้องกลัวนะ คือนาทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ หน้ามันหน้าหักตั้งนานแล้วเวลาเขาได้ดีเขาเคยเห็นใจเราไหมแล้วจะถามท่านรัฐบาลว่า คือว่ารัฐบาลทำอะไรกันอยู่ครับ กำลังเล่นเกมเองกันอยู่เหรอมันคุณสัญญาอะไรกับมวลชนเอาไว้คุณสัญญา สัญญาอะไรกับคนเสื้อแดงไว้คุณทำไม่ได้ดิครับ คุณทำไม่ได้แล้วคุณจะไม่เหลือแม้แต่พวกมวลชนครับ อย่าคิดนะครับว่าพวกผมไม่รู้ว่าคุณเล่นคุณดึงเกมดึงเกมไปดึงเกมไปกันมาแต่คนที่ตายคือพวกมวลชนพวกกาด มวลชนไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ไอ้ไอ้หนุ่ยเน่ก็รู้อยู่ว่าไอ้คนตังข้ามอ่ะมันแวะจะกลับพวกเราอยู่แล้ว คนติดคุกก็ไม่ได้ออกคนโดนคนหนีก็คือคือต้องหนีกันที่หนีกันที่หายเลยอ่ะ นี่มันจะยุบสภาอยู่แล้วคุณก็ยังไม่ทำเรื่องเลยเลยครับ ถามหน่อยเถอะคุณทำวิธีนี้ครับคุณคุณ คุณมีความสุขในคุณมีความสุขได้คุณมีเงินมีทองกันแต่พวกคนไร้จ้างอย่างพวกเขาอ่ะ คนไร้จ้างอย่างพวกเราอ่ะที่เขาต้องต้องมาบาดเจ็บล้มตายกันนะ คุณเคยเหลียวแลบ้างไหมบางคนได้รับเออใช่ผมก็ดีใจด้วยผมดีใจพวกเขาแต่บางคนที่เขาที่เขาจะไม่รับอ่ะ เขาก็น้อยใจนะว่าเขาบอกผมแล้วว่าเขาจะไม่เอากับพวก กับพวกแกนนำด้วยครับ จำไว้นะว่าแล้วยิ่งแล้วยิ่งอาจจะได้ดายิ่งผมยิ่งไม่เอาอยู่เลยครับผมขอประกาศว่าไม่เอาเลยครับ และฝากเสียงนี้ไปถึงช่องที่อัปเดตด้วยนะว่า พวกมึงอ่ะออกข่าวให้เป็นกลางหน่อยพวกมึงว่ามึงรักประชาธิปไตย ช่องที่มึงมาเป็นได้อ่ะเพราะว่าพวกมวลชนพวกเก่ายังไม่กลัวต้องมาล้มตายต้องวิ่งหนีกระสุนกันไม่ใช่ว่ากลัวจะมาทวง มาทวงมงคุมไม่ใช่แต่ให้มึงออกข่าวเป็นกลางหน่อย อย่ามั่ว ออกข่าวเป็นกลางหน่อย ผมไม่อยากให้คนเสื้อแดงอ่ะแล้วก็คุณจะไม่เหลือพวกมวลชนคนเสื้อแดงนี่คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดเก้านะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หกเก้าเก้าสามนะครับโทรมาถามได้ว่าเดี๋ยวจะรวมพลครั้งใหญ่ครั้งนี้แต่เราไก่มาร์กอะเราสู้แน่นอนแต่ขอเรื่องนี้ก่อนขอความเป็นธรรมให้พวกมวลชนพวกกาก่อน แล้วก็เขาบอกกับกับคนเสื้อแดงว่าเอาเรื่องจริงนะครับอย่าเอาเรื่องเหี้ยมานะครับอย่าเอาเรื่องเข้มมานะครับ ไม่งั้นผมจะถีบหน้าพวกคุณหงายแล้วผมเอาเรื่องจริงแล้วคนที่รับเงินมาแล้วอ่ะขอขอให้มาด้วยและมวลชนเสื้อแดงทุกคนผมขอรวมคนครับ แต่รวมพลครั้งนี้ไม่ได้รวมพลเพื่อจะไปสู้กับพวกแกนนำไม่เอาแล้วครับแกนนำผมขออำลาครับถ้าสู้ผมขอสู้กับพวกมวลชนกันเองดีกว่า ตายคือตายอย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่า นะครับก็อย่าฝากตรงนี้ด้วยว่าขอให้คนทั่วโลกน่ะ เป็น <coughs> เป็นพยานให้ผมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้พวกคนเสื้อแดงแล้วก็พวก มวลชนทุกคน เขามาตายเพื่อลูกหลานของเราจริงๆ ผมไม่เคยทิ้งพวกท่านเลย ไม่เคยทิ้งพวกมวลชนแม้แม้แต่นาทีสุดท้าย อืมแล้วนี่นะครับผมจะให้ดูแผลแผลครับนี่คือบาดแผลผมโดนจริงนะครับ นี่นะครับ นี่คือบาดแผลนะครับ แต่หายในคุกนะครับ ทุกคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมก็ได้ที่เข้าคุกไปแล้วไม่เจอพวกคุณคนเสื้อแดงอ่ะและผมเป็นแค่ตกหล่นด้วย บางคนอาจจะดูผมรายการมีแต่มวลชนนั่นแหละที่ให้ตังค์ผมแล้วบางทีมวลชนถามว่าเออทำไมต้องไปเข้าข้างดาริดา พวกคุณไม่รู้หรอกเบื้องลึกเบื้องในเขาเป็นยังไงเขารวยกันแต่พวกเราจน บางคนก็ตกงานอยู่มวลชนอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาคนที่ตกงานหมดอ่ะมาหามาหาเองวันที่ผมนัดมวลชนมาขอให้ขอให้ทุกท่านออกมานะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พวกท่านอ่ะ คนเสื้อแดงอ่ะคิดกันเยอะๆพวกเราไม่ใช่คนเสือแต่ว่าเราสู้ไอ้มาร์คสู้แน่นอน แล้วก็ขอเป็นธรรมด้วยที่ที่เลือกไอ้เมย์เอาเงินเยียวยาไปอ่ะทำไมถึงไม่ไม่ถึงมั่ง และอยากให้คนเสื้อแดงออกมาเยอะๆยิ่งออกมาเยอะได้ยิ่งดี นะครับแล้วไว้ แล้วไว้เจอกัน นะครับคนที่เรานัดรวมตัวนะครับผมมีอะไรโทรหาผมนะครับ ก็จะบอกพวกท่านว่าขอให้พวกท่านอ่ะสู้ต่อไปแต่จะสู้เพื่อกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับและขอให้คนที่ฟังอยู่ต่างประเทศทุกคนว่า จงเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เพื่อลูกหลานเราในอนาคตข้างหน้า นะครับ ท่านกระชายนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ